แจ๊คแฟนฉัน’น็อกถูกหามเข้าโรงพยาบาลมดดำเข้ามาบอกว่าคุ้มไหมซึ้งน้ำใจมาก เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 63 ทำเอาหลายคนตกอกตกใจเมื่อดาราหนุ่มแจ๊คแฟนฉันโพสต์ภาพนอนอยู่ในโรงพยาบาลโดยมีพี่น้องดาราเข้ามาถามถึงอาการและสาเหตุที่แจ็คต้องเข้าโรงพยาบาลจากนั้นนะครับมดดำคชาภาเนี่ยพิธีกรชื่อดังก็ได้มาโพสต์ IG เป็นภาพแจ๊คแฟนฉันนอนอยู่ในโรงพยาบาลพร้อมเล่าว่าแจ็คป่วยกระทันหันต้องเข้าโรงพยาบาลหลังจากบึ่งรถจากจังหวัดกาญจนบุรีมาร่วมถ่ายรายการกับมดดำโดยระบุแคปชั่นใน IG ว่านะครับอีแจ็คมึงตีรถกลับมาจากกาญจนบุรีไม่หลับไม่นอนมาตี 3มาถ่ายรายการเทปเดียวนะมันคุ้มไหมวะชีวิตถ่ายรายการเสร็จแล้วสรุปน็อกเข้าโรงพยาบาลโถเอ้ยครั้งนี้โคตรซึ้งมึงเลยกูไม่หยุดทำรายการก็เพราะมึงที่เต็มร้อยกับรายการขนาดนี้ขอบคุณแกนะไม่รู้จะขอบคุณยังไงเลยวะแล้วก็แท็กไปถึงแจ๊คแฟนฉันนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน